สวัสดีครับ สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยครับ พบกับผมโฟนตุงนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ โคตรทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมครับ จะเป็นทีมไหนไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ครับของตะลุมบอลก็สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกกันในกลุ่มได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทางเข้านี่อยู่หน้าช่องนะครับ หากใครที่ยังได้ไม่ได้เป็นสมาชิกกับเรา ก็สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกกันได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เอาละครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับโคตรทีเด็ดสำหรับผมนะครับ ให้เลือกเชียร์ทีมชาติโมร็อกโกไปได้เลยครับ วันนี้จะลงสนามเจอทีมชาติสเปนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับ คู่นี้นะครับทีมอย่างโมร็อกโกผลงานในรอบแบ่งกลุ่มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขาเก็บไปถึง เจ็ด แต้มด้วยกันนะครับ ด้วยการชนะคู่แข่งไป สอง นัดเสมอ หนึ่ง และก็ไม่แพ้กับใครเลยครับ เล่นไป สาม เกมเสียประตูให้กับคู่แข่งอีกเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ เกมรุกใช้ได้ถือว่าเกมรับนี่ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวครับ วันนี้นะครับตัวหลักๆก็จะนำทัพโดยแบ็กสองข้างครับฮาคิมี่นะครับกับมัตราอุย คู่เซนเตอร์นะครับก็เป็นทางอาร์เกสครับวันนี้จะจับคู่กับทางโรแมงซาอีสแดนกลางครับก็จะเป็นทางโซฟิยานอัมราบัตนะครับจับคู่กับอูนาฮี เกมรุกครับซ้ายก็จะเป็นบูฟาวขวากิมซีเยกหน้าเป้าก็จะเป็นทางเอ็นเนสเซรีนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นทีมที่ทีมเวิร์กดี แล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแพ้ยากด้วยนะครับโดยรวมถือว่าวูบวาบใช้ได้ทีเดียวครับวันนี้นะครับเจอทีมชาติสเปน สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่ม ผลงานก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เกมแรกอาจจะดีมากก็คือชนะคอสตาริกาไป เจ็ด เม็ดนะครับ แต่หลังจากนั้นครับเกมกับเยอรมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เสมอกับเยอรมัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้กับญี่ปุ่นไป หนึ่งต่อสอง ครับ ครองบอลบุกได้เยอะ แต่ปัญหาพวกเขาก็คือเรื่องของการจบสกอร์ยังทำได้ไม่ดีเลยครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับเจอทีมที่มีเกมรับเหนียวๆนะครับอย่างโมร็อกโกก็เชื่อว่าสเปนมีปัญหาแน่นอนนะครับในการจบสกอร์ก็เชื่อว่า เก้าสิบ นาทีวันนี้ ทีมอย่างโมร็อกโกน่าจะยันสเปนอยู่นะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษครับยังไงก็แล้วแต่ เก้าสิบ นาทีวันนี้เชียร์ทีมอย่างโมร็อกโกไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับโครงการ สาม โครงการ สี่ ตัว วี ไอ พี นะครับขอสงวนสิทธิ์นะครับให้กับสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนะครับก็สามารถกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับเอาละครับวันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนครับเชียร์บอลให้สนุกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ